สวัสดีค่ะ วันนี้จะกับนางแบบแสนสวย สาวสวยป้ายาว ให้เกียรติอาจารย์โจ้มาเป็นแบบให้นะคะ เรามาดูกันว่าทรงจะออกมาแบบไหนนะคะ ขั้นต้นแบบผมก่อนนะ ตอนนี้เราจะมาตัดด้านข้างแล้วนะคะ แต่ด้านข้างนี่เราจะไม่ต้องตัดสั้นเหมือนเหมือนด้านหลังนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะไว้เอาไว้ทัด ทีนี้แล้วก็ใช้วิธีการสไลด์ค่ะ ใช้ปลายกรรไกรสไลด์ปลายผมนะคะ อันนี้ใช้ backhand นะคะ หรือแล้วก็ตามด้วย point cut นะคะ ช่อถัดไปโดยช่วงของ crown เนี่ยค่ะ ช่วงของความทุยค่ะ เราจะขึ้นไกด์เลยนะคะ แล้วก็ใช้การ point cut เหมือนกัน อันนี้สไลด์จากด้านล่างมาด้านบนนะคะ วิธีการนี้จะได้ความทุยของ step ของผมอะค่ะ ชั้นของผมตรงช่วงปลายนี้ใช้ point cut เลยนะคะ อันนี้เราต้องการความพลิ้วนะคะของผม เพราะผมอยากโศกนี้จะซอยให้พลิ้วยาก วิธีการตัดช่อหน้านะคะ อยากให้มีความยาว สมมติว่าลูกค้าจะเป๋ผมปัดผมไปทางขวามือ เราก็ต้องดึงมาที่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็มา point cut ค่ะ จากผมของนางแบบวันนี้นะคะ เป็นผมมาเป็นผมบ๊อบแล้วก็เป็นผมหยักศกธรรมชาตินะคะ อาจารย์ก็เลยใช้การตัดผมเป็น undercut ด้านหลังนะคะ แล้วก็เผอิญว่านางแบบชอบทัดหู ก็เลยเป็นสไลด์เบาๆ ด้านข้างให้มันแบบเคลียร์แก้มทัดหูก็ได้ ไม่ทัดก็ได้นะคะ ได้สองแบบ ในส่วนด้านหน้าก็ ใช้เป็นแบบหน้าม้ายาวเพื่อปัดก็จะมีความหวานเพราะด้านหลังเนี่ยมันออกเปรี้ยวแล้ว แล้วก็เผื่อที่จะช่วยให้รู้สึกว่าอยากได้ลุคหวานก็ได้ลุคเปรี้ยวก็ได้นะคะ ก็สมบูรณ์แบบอย่างที่เห็นในภาพนะคะว่าจะออกมาทุยแล้วก็ทัดหูสวย แล้วก็ดูวัยรุ่นขึ้นมากเลยค่ะแบบเป็นผมบ๊อบแบบธรรมดา แล้วก็ผมหยักศกธรรมชาตินะคะ ถ้ายังไงช่างได้ดูแล้วหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูเนี่ยแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะคะ เพราะว่าวิธีการก็บอกไว้ในตัวคลิปแล้วนะคะว่าใช้วิธีการตัดแบบไหนอย่างไรนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะที่เพจ Hairworld Plus และฝากติดตามทุกช่องทางนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Instagram YouTube Channel ของ Hairworld Plus ด้วยนะคะ อาจารย์ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ